สวัสดีค่ะแม่คูณค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะมาตามแนวทางกับแม่คูณค่ะ ในงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี่ค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปแรกของงวดนี้เนาะค่ะ ที่มาตามคุณแม่ค่ะ คุณแม่ว่าฝันแล้วเมื่อคืนนี้ล่าสุดเลยแม่นบ่คุณแม่
จ้ะ
ฝันเมื่อคืนแม่นบ่คะ
ทั้งคืนนั่น
โอ้เมื่อคืนนี่เพิ่นว่าฝันแนวใดคะ
ทั้งคืนเนี่ย ฝันเห็นเด็กหน่อยสองคน
อืม
เด็กหน่อยก็อยู่ในเหือนนั่นแหละ
ค่ะ
อยู่ในเหือนโตกับกักไปจังไหนไปก็บ่เห็นไผเลย
ค่ะ
เห็นแต่มันสองคนนะ
โอ้
มันมาขี่นี่น้อยนะมันกำลังแลนหันนี่แหละ
ค่ะ
แต่ว่าพ่อแม่มันไปใจหมดแต่ว่า
อืม
ก็ไปเมียนขี่ให้มันนะตัวเองไปเมียนขี่ให้มัน
โอ้ จังไดอีกคะ
ฮะ
จังไดอีกในความฝัน
เท่านั้นแหล้วเห็นเหือนเห็นเหือนบัดนี้แม่นขี่ให้มันแล้วกันที่เมื่อเด้อตัว
ค่ะ
อืมมันจะอยู่ในนี้ถามแม่ตัวนะ
อืม
แม่จะไปทางไหนบ่เห็นแม่ฮะ
ค่ะ
เห็นแต่มันสองคน <laughs> อืมฟันทำนี่บัดนี้เขาก็กลับกลับพอจะเมื่อเด้อเขาว่าแล้วอยู่นี่ก็ตื่นสับโอ้เขาว่าฟันเห็นหน่อยเนาะมันสิมาตัวนี้บ่
อืม ฝันซ้ำนี่บ่คะ ค่ะ โอ้ ค่ะ เด็กน้อยนี่เป็นเด็กน้อยผู้หญิงหรือผู้ชาย
กูยิงมาสอง
ผู้หญิงทั้งสอง เป็นแฝดบ่กดว่า
อืม จากจักเป็นแฝดจักเป็นอิหยัง
หน้าตาคือกันบ่
อืม
หน้าตาคือกัน
หน้าตามันคือกันนิดหน่อยมี
ห่วย ถ้าคือกันก็สิแฝดตัวคุณแม่
อืม
เนาะ
อืมแฝดก็ไม่จัก
ใหญ่ประมาณเท่าไหร่คุณแม่
ประมาณในขวบกลัวนี่
เด็กน้อย ประมาณขวบกลัวปีกลัวเนาะ
อืม เออปีกลัวนี่แหละมันจังจังยางจังหยังนะอยู่ในเหือนนะ
อืม โอ้ย่างจุจ้าจุจ้าบ่คะ
เออยางจุจ่าจุจ่าเล่นอยู่ในเหือนน่ะนะ
อืมเว้าเป็นบ่
ต่อไปก็พอดีมันขี่ก็สึกคือโคมห้อยเขาว่าเขาว่ามาขี่ให้เขาเมียนตัวนะตัวก็เลยเมียนให้มันนะไปหลังไปหยังให้มัน
อืม ค่ะ
โอ๊ยพ่อแม่มันจะไปทางไหนดอกมดตัวนะ
ค่ะ
บัดนี้เมียนขี่แล้วก็ที่เมื่อเด้ออีนางเขาว่า
ค่ะ
อืมมันก็แนมหนาใส่มันบ่จักว่านะ
โอ้
มันก็แนมหนาใส่ก็สองคนมา
เว้าบ่ทันเป็น ค่ะ
เพราะว่าแม่จะไปทางไหนเห็นแต่ลูก
อื
<laughs> เห็นแต่ลูกสองคน
มแม่จักไปทางใดเห็นแต่ลูก ค่ะ ห่วย ผู้เฒ่าอยู่กับเด็กน้อยเนาะ
มา อืมบัดนี้ก็ข้อยก็ว่าสิเมื่อก็ก็ตื่นปั๊บเลยโอ้เขาว่าจะมาฝันว่าไปเมียนขี่เล็กหน่อยเขาว่า
ค่ะ อื ม เมื่อคืนนี่ศีลน้อยเด้คุณแม่
อืม
เมื่อคืนวันพระน้อยเด้เนาะ
มันพระหน่อยเด้มันแรงนี่มันพระไง
อืม ค่ะ เพราะว่ามาตามแม่คูณมื้อนี้วันที่ยี่สิบเจ็ดเนาะคุณแม่เนาะ
เออพระหน่อยนะมือมืออื่นไปได้พระใหญ่เนาะ
ค่ะ มื้ออื่นพระใหญ่
อืม
แต่ว่าคุณแม่นี่ฝันข้ามคืนมาแล้วก็แสดงว่าเป็นวันพระน้อยแล้วเนาะ
อืมเป็นว่าชิ้นหน่อยเลย
ศีลน้อยแล้วค่ะ ค่ะ ห่วย ผู้เฒ่านี่ คุณแม่เป็นผู้เฒ่าแล้วเนาะ
อืม
ผู้เฒ่าผู้หนึ่งบาดนี้เด็กน้อยฝาแฝดเป็นเด็กน้อยผู้หญิงนี่สองคน
อืม
สิเป็นเลขตัวใดดอกคุณแม่ ถ้าแม่นตีหายหายตัวใดนอ
ตีหายบ่
ค่ะ
เฮือนก็หานะ
เฮือนกะหา
เฮือนก็หาบัดนี้คอยก็ซีเนาะน้ำซีแม่นบ่
น้ำเก่าแล้ว
น้ำเก่าบ่
คุณ คุณแม่นี่น้ำเก่าแล้วเป็นผู้เฒ่าแล้ว
อ๋อน้ำเก่านะ
ค่ะ
สิเป็นเก่าคือเออ ข่อยฟันสุกรแล้วนี่
อืม
<laughs> ฟันอันเก่าฮะ
ค่ะ
เรื่องเดียวกันแล้วบัด
มันเด็กน้อยฝาแฝด
อืม
สิบ่เป็นหนึ่งหนึ่งบ่ล่ะเด็กน้อยฝาแฝด
กากบ่โหคือกันแล้วนี่เขาก็
อืม
แปลบ่ออกแล้วนี่หน่อยสองคนคนผู้หนึ่งใครอยู่
ค่ะ จังไดก็ต้องหนึ่งหนึ่งติดไว้แล้วเนาะคุณแม่เนาะ
อืมอ่าเพราะว่า
หนึ่งหนึ่งเนาะ
ก็จังหนึ่งหั่นละ
กับหนึ่งสี่
อืมหนึ่งสี่
ค่ะหนึ่งสี่หนึ่งหนึ่ง
อืมสี่หนึ่งหนึ่ง
เก้าหนึ่งไปสั่น
ก็หนึ่งก็หาอันเด้เฮือนเด้น่ะ
เฮือนนำบ่คะ
เฮือนก็ก็ ขึ้นเฮือนเพิ่นนั่นติล่ะ
อืมได้ขึ้นเทิงเฮือนเพิ่นพร้อม
เออเฮือนเพิ่นก็ฝาแฝดจังซี่ล่ะเฮือนฮะ
อืม
มันก็เล่นอยู่ในนอกนะ
ค่ะ
เล่นเจ้าก็ ไปก็ไปเห็นเล็กน้อยสองคน
ค่ะ
มันพากันขี่ยังวะ
อืม
เขาก็ไปเมียนให้มันไปเมียนขี่ขี่เล็กน้อยตื่นขึ้นมาโอ้ยไปเมียนขี่เล็กน้อยซะวะ
ค่ะ ขี่นี่ขี่ทั้งสองเลยบ่หรือว่าขี่ผู้หนึ่ง
ขี่ จักขี่ผู้หนึ่งจักขี่ทั้งสองดอกเพราะมัน ข่อยไปล้างผู้หนึ่งเลยล่ะขี่ผู้หนึ่งแหละ
อืม อืมล่างผู้หนึ่งเนาะล่างผู้เดียวเนาะ
อืม ล้างผู้เดียว
ค่ะ เอาบัดนี้ถ้าเลขสามตัวนี่
มันขี่
คุณแม่สิตีให้ตัวใดนอ
เก้า เก้าหาเก้าหาสามบ่
สามมาแตะไสบัดนี้
ฮะ
สามมาแตะไส
สามบ่
ค่ะ
คนเด้
เอาคุณแม่เป็นผู้เฒ่าเด้
เป็นผู้เฒ่าก็เก้าสิ
ค่ะ
เก้าสามบ่เก้าสองเก้าเก้าหนึ่งก็แมนได้เนี่ย หาเก้าหนึ่งก็แมน
คุณแม่สิให้ห้าเก้าหนึ่ง
อืม
เลขสามตัวเนาะ
เลขสามโต
ห้าเก้าหนึ่งเลขสามตัวบัดสองตัวได้บัดนี้
อืม สองโตเหรอ
ค่ะ
สองโต สิบแปดจะได้สองโตนี่เนาะ
สองตัวธนาก็เอา เด็กน้อยนี่จังไดก็เป็นหนึ่งเนาะ
อืม
เด็กน้อยนี่หนึ่งหนึ่งเนาะค่ะเพราะว่าเด็กน้อยสองคนเป็นเด็กน้อยผู้หญิง
อืม อืม
หนึ่งหนึ่งแล้วก็ หนึ่งสี่เนาะ
อืมหนึ่งสี่
ค่ะหนึ่งหนึ่งหนึ่งสี่เนาะค่ะ แล้วก็เก้าหนึ่งเพราะว่า
อืม อืม เฮือนเด็กหา
คุณแม่นี่อยู่กับเด็กน้อย
อืม
ค่ะเฮือนนี่คุณแม่เอาแล้วเนาะ
อืม
คุณแม่ให้ห้าเก้าหนึ่งเนาะ
อืม เออหาหาเก้าหนึ่ง
แต่ว่าเลขสองตัวนี่ เอาเก้าหนึ่ง
เออเอาเก้าหนึ่งเด็กสองโตก็หนึ่งหนึ่งเนาะ
แล้วก็หนึ่งหนึ่งเนาะ แล้วก็หนึ่งสี่เนาะ
อืม
มักอยู่บ่คะ
มักอยู่
มักอยู่ หรือผู้ใดมักสี่สี่ก็ติดไปนำเนาะ
โอ้ย คอยจะ ให้เจ้าเขียนให้คอยอืมอันนั้นไปเชียงมึงมาแล้วอังที่มันจะออกมาได้ด้อก
โอ คุณแม่อยากให้เขียนให้ไปเสี่ยงเบิงมื้อแลง
เออไปเชียงเบิ่งมันสิเข้าบ่
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวสาวนิ้งสิเขียนให้เนาะค่ะ
ถ้าเข้าก็สิโทรไปหา
ค่ะสาวนิ้งสิเขียนให้
เบอร์โทรเจ้าก็มีอยู่นะ
อืม ค่ะ
ขอเอาเมียนไว้ในอันนั้นอยู่
ค่ะ นอกเหนือจากนั้นเนาะค่ะท่านผู้ชม ถ้าเกิดว่าตัวเลขที่คุณแม่ให้มานี่บ่ถูกใจเนาะค่ะ
อืม อืม
บ่มักก็สามารถตีเพิ่มได้เนาะค่ะ เพิ่มเติม
อืม
ตีแล้วก็คอมเมนต์ใต้คลิปเนาะค่ะ พูดคุยกันว่าแม่คูณฝันแบบนี้เนาะค่ะ
อืม
ท่านผู้ชมทางบ้านสิตีตัวเลขออกมาเป็นตัวไหนเนาะค่ะ ขอคอมเมนต์เนาะค่ะ คอมเมนต์ซอยกันค่ะ
จ้า อืม
ให้แนวทางกับท่านผู้ชมท่านอื่นเนาะคุณแม่เนาะ
อืม
ค่ะ คุณแม่มีหยังเพิ่มเติมบ่คะ
เอาตัวกลางบ่
อันไหนก็คะ
ฟันตัวกลางฟันกลางนะ
ฝันกลาง
อืมฟันละไปไปเห็นเขาต่อยหมกเอ้าหมกเผาเขาหักลง
ค่ะ
หมกเผาเขาหักลงเขาก็เขาว่าโอ้ยอยากกินน้ำหมกเผาเลยไปเก็บมันติละวะ
อืม
เขาก็ไปเก็บมาพากิน กินน้ำมัน
ค่ะ
ตอนมันบ่ได้กินนะฮะโอ้กินน้ำมันหลักสิมื้อได้ตัว
อืม ค่ะ
เขาพอดีตื่น
อืม
อ่าเพิ่นว่าเก็บกินโลดเพิ่นว่านะหากเห็นเฮือนคือกันได้ล่ะเฮือนก็มีอยู่นะฮะ
ค่ะ อืม
บัดนี้เมียเพิ่นผัวก็เมียเพิ่นนะ
ค่ะ
เมียเพิ่นว่าขึ้นกินมะพร้าวขึ้นเฮือนติเพิ่นว่าโอ้ยบ่ขึ้นดอกฟ้าวเขาว่า
ค่ะ
ไปก่อนเขาว่ากินแล้วล่ะพากินอยู่กลางไปละ
แต่ว่าได้กินแม่นบ่
อืมก็ว่าได้กิน
กินน้ำบักพร้าว
อืมกินน้ำมะพร้าวบ่เคยฝันจักเทื่อละ
อืมกินจักหน่วยบัดนี้
ไม่เดียว
หน่วยเดียว ผู้เฒ่าก็น้ำเก่าเนาะ
เออ
บักพร้าวนี่จังได้ก็เป็นวงกลมล่ะ
อืม
น้ำมันก็เป็นหนึ่ง
อืมงานมันก็เป็นหนึ่งอืม
สีบ่ เก้าศูนย์กับเก้าหนึ่งเท่านั้นละคุณแม่
อ่า ก็ศูนย์เนาะ
ค่ะ
ที่มีศูนย์แบบนะ
เก้าศูนย์เก้าหนึ่งพ่อบักพร้าวนี่หน่วยกลมๆอยู่แล้ว
เงากลมๆมันไปพามันก็เป็นเป็นกระโปรงเนาะ
ค่ะ
มันก็เป็นกระโปรงออกบ่ได้กินนั้นอ่าตอนมันหันกินแต่น้ำมัน
เป็นกลมๆค่ะ อืม กินแต่น้ำน้ำก็เป็นหนึ่งเนาะ
อืม น้ำก็เป็นหนึ่งเป็นหนึ่งคือกันก็เล็กหน่อยเห็นหนึ่งหน่อย
ค่ะ ใน ค่ะ ในความฝันนี่ก็เก้าศูนย์เก้าหนึ่งค่ะท่านผู้ชม
อืม
เนาะ
แม่น
ค่ะเก้าศูนย์เก้าหนึ่งหรือว่าท่านผู้ชมทางบ้านสิตีแตกต่างจากคุณแม่หรือว่าสาวนิ้งก็สามารถตีได้เนาะค่ะ
มันก็ไม่หาคือกันอีกไม่เห็นแต่เหือนนะนะเห็นเหือนนะ
อืมเห็นแต่เฮือน ถ้าหานี่คุณแม่สิให้หาหยังบัดนี้
ฮะ
สิให้หาหยังถ้าหา
หาบ่
ถ้ามักหาแม่น
บัดนี้ไม่ยิ่งสะอ๋อไม่ยิ่งสองผู้ชายคนหนึ่ง
ไม่ยิ่งสองผู้ชายผู้หนึ่งสิให้
อืม หากผู้ชายห่างบ่จักเขาได้ล่ะจักตายจักหยัง
ค่ะ สิให้ตัวไรบัดนี้
สิให้ศูนย์นั่นแหละก็ไม่ใช่ศูนย์เนาะ
ศูนย์หยังล่ะบัดนี้
ศูนย์หา
มักศูนย์หาบ่เดี๋ยวนี้
อืม
อืม
เอ้ามีเหือนเลย
สิให้ศูนย์หานำ
อืมที่ให้ศูนย์หา
ศูนย์นี่ตีจากหยัง
จีจากเหือนเหือนก็อยู่ในหันนะบัดนี้เหือนเพิ่นอยู่จังซี่บัดนี้มะพร้าวเพิ่นก็หักลงจังซี่นะ
อืม
บัดนี้เมียเพิ่นก็อยู่เหือนเพิ่นก็เอิ้นข้อยขึ้นเหือนเพิ่นนะ
ค่ะ
เอิ้นข้อยว่าโอ๊ยบ่ขึ้นดอกข้อยว่าฟ้าวกินน้ำฟ้าวก็สิมื้อดอกตัว
อืม
ตื่นบัดนี้
ค่ะ ก็เลยสิให้หาศูนย์
อืม
หานี่ตีจากเฮือน
อืม
ศูนย์นี่ตีจากหน่วยบักพร้าวบ่คะอืม
เออคืออยากนมฟ้าว
ค่ะ ติดไว้ให้คุณแม่นำเนาะค่ะ คุณแม่เพิ่นมักหาศูนย์นำเนาะค่ะ เป็นแนวทางของแม่คูณค่ะ
เออ เอาตัวให้จะจดตัวหนึ่งหั่นแหละหาตัวละหะ
ค่ะ เป็นแนวทางของแม่คูณค่ะในงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี่ค่ะ
เสียง อืม ก็มักจะมักตัวใดก็เอามักตัวหนึ่งก็เอามักตัวนั้นก็เอานำ
ค่ะ อืมค่ะ
เอาสองเนาะ
ค่ะ คุณแม่เพิ่นก็ได้เว้าให้ฟังทั้งสองฝันเนาะค่ะ ฝันอยู่ช่วงกลางกับช่วงท้ายมื้อนี้ล่าสุดเนาะค่ะ
อืม ช่วงโต๊ะของก็ฝันเห็นแต่เขาก็เก่าของเก่าหั่นแหละ
ค่ะ อืม ค่ะ มื้อนี้มาตามคุณแม่วันที่ ยี่สิบเจ็ด ค่ะท่านผู้ชม ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านเนาะค่ะมีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่กับแม่คูณสุขูสุคนค่ะ
จ้า จ้า
ขอบคุณแม่คูณได้หลายค่ะบ่แพงแนวทางขอบคุณค่ะตามแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของแม่คูณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ในงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี่ค่ะ แม่คูณนี่เพิ่นฝันอยู่สองเทื่อค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้มาตามเพิ่นวันที่ยี่สิบเจ็ดเนาะค่ะเพิ่นฝันอยู่สองเทื่อเพิ่นว่า เว้าล่าสุดก่อนเนาะค่ะล่าสุดที่เพิ่นฝันเนาะค่ะ เพิ่นฝันเมื่อคืนนี้เพิ่นว่าค่ะ เพิ่นฝันว่า เพิ่นเห็นเด็กน้อยสองคนเป็นเด็กน้อยผู้หญิงฝาแฝดเพิ่นว่า อยู่ในเฮือน เพิ่นว่าค่ะ เล่นอยู่ในเฮือนบ่ฮู้ว่าเฮือนไผเพิ่นว่า แต่ว่าแม่คูณนี่ไปเห็นเพิ่นว่า แล้วก็เลยย่างเข้าไปหาเพิ่นว่า เด็กน้อย ผู้หนึ่ง ขี้แตกเพิ่นว่าค่ะ แม่คูณนี่ก็ได้ไปล้างขี้ให้เพิ่นว่าค่ะล้างขี้ให้แล้วเนาะค่ะ เพิ่นก็บอกว่าเล่นอยู่นี่เด้อเพิ่นว่าถ้าพ่อกับแม่เจ้าเพิ่นว่าค่ะยายสิกลับก่อนเพิ่นว่าค่ะในความฝันเนาะค่ะ หลังจากนั้นก็หูเมื่อเพิ่นว่าค่ะ คุณยายนี่เพิ่นก็เลยให้แนวทางมาเนาะค่ะ เป็นเลขตีจากฝันก็คือห้าเก้าหนึ่งเนาะค่ะเลขสามตัวห้านี่ตีมาจากเฮือนเพิ่นว่าเก้านี่ตีมาจากคุณยายเองเป็นผู้เฒ่าเนาะค่ะหนึ่งนี่ตีมาจากเด็กน้อยเพิ่นว่าค่ะเลขสามตัวห้าเก้าหนึ่งเนาะค่ะเลขสองตัวเพิ่นให้ในความฝันนี่ก็คือหนึ่งหนึ่งเนาะค่ะเป็นเลขตีจากฝัน เด็กน้อยสองคนเนาะค่ะเพิ่นก็เลยให้เป็นหนึ่งหนึ่งเพิ่นว่าค่ะ แล้วก็หนึ่งสี่เนาะค่ะหนึ่งสี่นี่ เด็กน้อยน้ำหนึ่งอยู่แล้วเพิ่นว่าแล้วก็สี่นี่ตีมาจากน้ำของผู้หญิงเพิ่นว่าเป็นหนึ่งสี่เนาะค่ะ แล้วก็สี่สี่เพิ่นว่าค่ะสี่สี่นี่เพิ่นตีมาจาก เด็กน้อยผู้หญิงเนาะค่ะน้ำของผู้หญิงสองคนเพิ่นก็เลยให้เป็นสี่สี่น้ำเนาะค่ะแล้วก็หนึ่งสองอีกคุ้มหนึ่งค่ะหนึ่งสองนี่เด็กน้อยน้ำหนึ่งเพิ่นว่าเด็กน้อยสองคนก็เป็นหนึ่งสองก็ได้เพิ่นว่าค่ะติดไว้น้ำเนาะค่ะ แล้วก็เพิ่นฝันก่อน หน้านี้อีกเนาะค่ะฝันก่อนหน้าอีก ฝันส่วงกลางเพิ่นว่าก่อนหน้านี้เนาะค่ะบ่แม่นเมื่อคืนคือก่อนหน้านี้ส่วงกลางแต่ว่าเป็นของวีคนี้เนาะค่ะเพิ่นฝันว่า เพิ่นได้กินบักพร้าวเพิ่นว่าค่ะในความฝันนี่ ต่อยบักพร้าวลงมา หน่วยหนึ่งเพิ่นว่าเพิ่นก็เลยมาพาบักพร้าวกินเพิ่นว่าค่ะ กินแต่ว่าบ่กินเนื้อเพิ่นว่ากินแต่น้ำมันเพิ่นว่าในความฝันเนาะค่ะกินแต่น้ำเพิ่นว่า ฝันเห็นเฮือนพร้อมเนาะค่ะเฮือน มีเฮือนหลังนั่นเพิ่นว่า เอิ้นเพิ่นไปกินบักพร้าวเพิ่นว่าค่ะเพิ่นก็ได้กินหน่วยหนึ่งเพิ่นว่าแล้วก็ กินแต่น้ำมันเพิ่นว่าหลังจากกินบักพร้าวแล้วเพิ่นก็หนีเพิ่นว่าค่ะแม่คูณก็เลยให้แนวทางเนาะค่ะในความฝัน ตัวนี้เนาะค่ะเพิ่นก็ให้มาเก้าหนึ่งเนาะค่ะเป็นเลขตีจากฝันเพิ่นว่าผู้เฒ่านี่น้ำเก่าอยู่แล้วเนาะค่ะหนึ่งนี่ตีมาจากบักพร้าวหน่วยหนึ่งหรือว่าน้ำบักพร้าวเนาะค่ะน้ำนี่เป็นหนึ่งอยู่แล้วเพิ่นก็เลยให้เป็นเก้าหนึ่งเนาะค่ะวงกลมให้มักตัวนี้เนาะค่ะ แล้วก็ห้าศูนย์เนาะค่ะห้าศูนย์เป็นเลขตีจากฝันคือกันห้านี่ตีมาจากเฮือนเพิ่นว่าเพราะว่าในความฝันฝันเห็นเฮือนพร้อมเนาะค่ะ แล้วก็ บักพร้าวนี่ตีเป็นศูนย์เพิ่นว่าค่ะเพิ่นก็เลยให้เป็นห้าศูนย์เนาะค่ะ แล้วก็เก้าศูนย์ค่ะอีกคุ้มหนึ่งเก้าศูนย์นี่เก้าตีมาจากน้ำของผู้เฒ่าเพิ่นว่าค่ะผู้เฒ่าเป็นเก้าเนาะค่ะ แล้วก็บักพร้าวหน่วยกลมๆนี่ตีเป็นศูนย์เพิ่นว่าเพิ่นก็เลยให้เป็นเก้าศูนย์นำค่ะ เป็นแนวทางของแม่คูณในงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี่ค่ะ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน มีโชคมีลาภในรางวัลใหญ่กับแม่คูณสุขูสุคน แต่ก็อย่าลืมตัดกับหมุนนำเด้อค่ะกันไว้ค่ะถ้าคลิปนี้ท่านผู้ชมชื่นชอบหรือว่าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับสาวหนิงพารวยนำนี่เด้อค่ะ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ขอบคุณค่ะ